สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะแม่แอลจะพาผอมเนี่ยจะมารีวิวนะคะตัวผลิตภัณฑ์นะคะลดน้ำหนักนะคะควบคุมน้ำหนักตัวนี้เพิ่งออกใหม่นะคะก็คือ Body Key by Nutrilite ของเรานะคะ Body Key by Nutrilite ตัวใหม่เนี่ยนี่มาแบบซองใหญ่ๆบิ๊กบึ้มนะคะไม่ต้องผสมโปรตีนเพิ่มนะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะวันนี้จะรีวิวก็คือกลิ่นชานมก่อนนะคะอ่าตัวนี้ค่ะหนึ่งซองเขาจะให้โปรตีนถึงสิบเจ็ดกรัมนะคะเยอะกว่าอของเดิมนะคะแล้วก็มีใยอาหารเนี่ย ห้าจุดห้า กรัมนะคะใยอาหารก็สำคัญนะคะเพราะว่าเขาจะไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายของเรานะคะแล้วก็มีวิตามินและแร่ธาตุ ยี่สิบเอ็ด ชนิดเพราะฉะนั้นหนึ่งซองทานแล้วได้ครบนะคะครบห้าหมู่ที่เขาเรียกกันนะคะอ่าแล้วก็มีส่วนผสมอื่นๆอะไรอีกบ้างก็มีโปรตีนที่สกัดออกมาก็จะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะน้ำมันดอกทานตะวันนะคะส่วนผสมของเขานะคะซูโครสฟรุกโตสมอนโทเดกตรินนะคะคอนเนกตรินอินูลินแล้วก็ครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าวอันนี้ไม่มีไขมันทรานนะคะ <laughs> แล้วก็แร่ธาตุรวมโปรตีนจากเมล็ดเจียเห็นไหมคะเรามีแต่ของดีๆนะคะผงชาดำอัสสัมนะคะอันนี้เอาก็ไม่รู้เดี๋ยวไปไปหาก่อนว่าผงชาดำอัสสัมคืออะไรนะคะแล้วก็วิตามินรวมนะคะโซเดียมคลอไรด์นะคะก็เนี่ยค่ะออกมาเป็นตัวนี้นะคะก็ให้ พลังงานทั้งหมดเนี่ยสองร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่นะคะอ่า เดี๋ยวเราจะมาชงกันนะคะอ่าหนึ่งกล่องเนี่ยมีสิบสี่ซองราคาสมาชิกก็คือ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะถ้าเราทานเฉพาะมื้อเช้าก็ทานไปเลยครึ่งเดือนนะคะแต่ถ้าทานแบบลดน้ำหนักเข้าคอร์สแบบจริงจังอยากให้ลดอาทิตย์สักประมาณหนึ่งกิโลอะไรประมาณนี้ก็ทานสักสองมื้อนะคะในช่วงแรกนะคะก็เราจะลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาทานแบบวันละมื้อเพื่อควบคุมน้ำหนักนะคะอ่าเรามารีวิวการชงกันนี่แล้วก็มีแก้วประจำของเรานะคะแก้วบอดี้คีนะคะนี่ แล้วก็เติมน้ำ <laughs> เนี่ยค่ะมื้อเช้านะคะมื้อเช้าง่ายๆมื้อเช้ามื้อเย็นได้ง่ายๆแต่ตอนนี้เอากำลังเข้าคอร์สนะคะอ่าก็จะทานเช้าเย็นนะคะก็จะใส่น้ำนะคะประมาณสี่ร้อยนะคะ มิลลิลิตร นะคะแล้วแต่ใครชอบความข้นความไม่หนืดอะไรด้วยนะแต่ว่าความใส่ประมาณสามร้อยอาจจะพอดีแต่เอาชอบแบบ จืดๆไอจางจางๆนิดนึงจะได้อิ่ม <laughs> เนี่ยค่ะก็นี่นะคะก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลยนะคะถ้าเป็นบอดี้คีสูตรเก่าเนี่ยเราต้องเติมโปรตีนเพิ่มแต่ตัวนี้ค่ะเราไม่ต้องเติมเพิ่มนะคะเพราะว่าเขามีโปรตีนถึงสิบเจ็ดกรัมแล้วเห็นไหมคะมันสุดยอดมากๆซองเดียวจบนะ แค่นี้เองมื้อเช้าง่ายๆแล้วเราได้แบบทั้งแร่ธาตุทั้งวิตามินนะคะครบอยู่ในแก้วเดียวนะคะอ่าวันนี้กลิ่นชานมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาชิมกันนะคะนี่สีชานมเลยนะคะสีชานมมากๆเนี่ยถ้ามีไข่มุกด้วยนะจะดีมากๆเลยสำหรับคนที่แบบติดติดชานมไข่มุกนะอันนี้ก็ติดเหมือนกันนะ โอ้ยกลิ่นดี หอมค่ะหอมชานม ชานมไต้หวันชัดๆอร่อย อืม อร่อยมากเลย ถ้าใส่น้ำแข็งนิดนึงนะแล้วใส่ไอ้เม็ดไข่มุกอีกนิดนึงเนี่ยชานมไต้หวันแบรนด์ดังๆแพ้เลยค่ะโอเคแต่ว่าของเรานะคะ ได้แบบรสชาติแบบชานมไต้หวันและที่สำคัญ <laughs> คือได้สารอาหารครบด้วยนะคะทานแล้วไม่อ้วนควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะไปลองกันนะคะขอบคุณค่ะ